เตรียมมาเรียบร้อย
เป็นอะไรจ๊ะ
เป็นเงินสดนะครับ
เงินสดใช่ไหมฮะ ทาง
ก็ยังไม่รู้ฮะก็เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ
แต่ในส่วนของคดีก็ยังเป็นการให้การเหมือนเดิมรับสารภาพ
รับสารภาพ
เรื่องอะไรฮะ
มันอยู่ในสำนวนนะ
เกี่ยวกับเรื่องสุราหรือเปล่าฮะ
มันอยู่สำนวนนะ
ให้มีคำพิพากษาเสร็จก่อนครับ
พิพากษาก่อนแต่เป็นประโยชน์กับรูปคดีแน่นอนเป็นประโยชน์กับน้องแตงโม
ครับ
คำสารภาพนี้ส่งผลกระทบกับอีก4คนที่เหลือด้วยไหมคะ
ก็ถึงบอกว่า4คนเนี่ย ถ้าปรึกษา นักกฎหมายที่ แนะนำที่ถูกต้องเนี่ย ก็คงต้อง มีผล นะ
หลังจากที่เมื่อวานออกมาแถลงข่าวมีการติดต่อหรือมีสัญญาณอะไรมาถึงคุณศิระบ้างอย่างฮะ
ไม่มีครับเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยอยู่ที่ น้องกติกกับคุณพ่อแล้วท่าน
ที่เมื่อวานคุณศิระบอกว่าอยากให้เข้ามาติดต่อคุณศิระก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่กล้าอะไรเงี้ย
บนเรือครับ
สี่คนที่เหรือบนเรือ
ยังเลยครับคือ อยากแนะนำสี่คนนะครับว่าอะไรที่ความจริงที่ยังไม่ได้พูดนะพนักงานสอบสวนก็ มาพบได้ตลอดเวลา หรือว่าอยากให้รับคำปรึกษาจากผมเนี่ย นะครับก็ ผมก็พร้อมนะครับ
ส่วนคุณกติกเองนะสี่คนได้มีการประสานมาหาคุณกติกมั้ยไหมฮะ
ก็มีค่ะก็โทรคุยก็ปกติอ่ะก็มันก็คือความจริงไง ก็ทุกคนก็รู้ว่าความจริงคืออะไร
เขาได้ถามคุณกติกไหมว่ารับสารภาพเรื่องอะไรครับ
ไม่มีค่ะอันนี้คือไม่ขอพูดรายละเอียดแล้วนะเมื่อวานอ่ะติกกับพูดไปค่อนข้างเยอะแหละ อันนั้นก็คือชัดเจนหมดแล้วแหละ
แต่เขาไม่ได้ตำหนิเราใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครตำหนิอะไรกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่เขาสงสัยไหมว่าจู่ๆแล้วคุณกติกไปรับสารภาพได้ไงในเมื่อก่อนหน้านี้ไม่ได้รับสารภาพ
รายละเอียดอ่ะ ติกไม่ขอตอบแล้วเพราะว่าตอนนี้เราต้องโฟกัสที่ข้างบนแล้ว ต้องไปคุยกับศาลแล้ว
กังวลไหมคะวันนี้กังวลไหมคะ
และคดีความกังวลไหม
ไม่ก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ
หลังจากได้พูดความจริงไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็โล่งค่ะเพราะมันก็จบแล้วนะ
แล้วทำไมเรา
ไม่มีอะไรต่อแล้วอะ
เราทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก
ทำไมไม่พูดตั้งแต่แรก ก็อย่างที่บอกไงอะไรนึกได้ก็บอก อะไรนึกไม่ได้ก็มันยังนึกไม่ออกอะ
แต่มันช้าจังเลยนึกได้
พี่ลองไปโดนเหตุการณ์แบบหนูนะ แล้วพี่ก็ลองมานั่งแบบคนไม่อยู่ตรงเนี้ยก็คือจะไม่เข้าใจ
หลังรับสารภาพนี่ได้คุยกับคุณแม่บ้างหรือยังคะ
แม่ใครคะ
แม่แตงโม
แม่แตงโมค่ะ
อ๋อยังไม่ได้คุยค่ะก็บอกแล้วยังไม่ได้คุยอะไรกับใครค่ะก็มีแค่คุยกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ยังยืนยันใช่ไหมว่าเราไม่เห็นว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือ
ไม่ได้มีใครยืนยันอยู่แล้ว
ตั้งแต่แรกเลย
ใช่ก็ตามคำให้การหรืออะไรก็ตามค่ะก็บอกว่า คือคนอื่นเป็นคนเห็นแซนเป็นคนเห็น
ก็เท่ากับ4คนบนเรือเห็นหมดว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะแต่คุณกติกไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เคยมีใครพูดอย่างนั้นนะ ไม่เคยมีใครพูดอย่างนั้นนะ
เพราะว่าทางคุณ กติกโดนข้อหาแจ้งความเท็จเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ตอบแล้วได้ไหม มันยาว
เดี๋ยวคำพิพากษาออกมา
ใช่ทุกอย่างอ่ะมันอยู่ในคำให้การอะไรอย่างนี้หมดแล้วอ่ะคือไม่ได้มีหน้าที่ต้องมานั่งชี้แจงแบบพวกคำให้การนี้กับใครอะไรอย่างเงี้ย
ณ บัดนี้นะครับจะเริ่มต้นจะเริ่มที่ท่านอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรี เชิญเลยครับ
ท่านสุภาพรท่านอัยการจังหวัด
นะครับที่ให้ความสนใจติดตามภารกิจของสำนักงานอัยการสูงสุดโดยเฉพาะ คดีนี้เป็นคดีสำคัญที่พี่น้องประชาชนตลอดจนสังคมและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจ ก่อนที่จะเริ่มการแถลงข่าวผมขออนุญาตแนะนำนะครับผู้ที่ร่วมแถลงข่าววันนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งโดยเริ่มต้นอย่างที่ท่านอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรีท่านสาวิตรีได้แนะนำเบื้องต้นไปแล้วคือท่านอิทธิพรแก้วทิพย์ ท่าน เป็นอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาและเป็นโฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุด อีกท่านหนึ่งที่อยู่ ถัดจากท่านโฆษกคือท่านชัยวัฒน์โล่วณิชเกียรติกุลนะครับท่านเป็นอัยการอาวุโส อดีตท่านเป็นผู้ตรวจการอัยการ
อัยการคดีศาลแขวงนนทบุรี ได้รับคดีบันทึกคำให้การรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับจากสถานีตำรวจภูธร เมือง นนทบุรีนะครับระหว่างพันตำรวจโทสมุทรเกตยาผู้กล่าวหา นางสาวอิสรินหรือกติกจุฑาสุขสวัสดิ์ผู้ต้องหาในข้อหา แจ้งข้อความมันเป็นเท็จ นะครับเกี่ยวกับการกระทำความผิดทางอาญา เหตุเกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเวลาประมาณ 19 นาฬิกาที่สภ.เมืองนนทบุรีนะครับ ชั้นสอบสวนเรื่องนี้ ผู้ต้องหาเขาให้การรับสารภาพนะครับ
ทางท่านอัยการจังหวัดท่านเตรียมหนังสือไปแล้วเป็นหนังสือคืนตัวผู้ต้องหาพร้อมกับบันทึกฟ้องวาจาให้กับพนักงานสอบสวนรับตัวกลับไปดำเนินการตามที่เรามีข้อสั่งการ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ต้องหาตอนนี้ก็คือรอกลับไปสภ.พร้อมกับบันทึกฟ้องวาจาและไปสู่กระบวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนส่วนขั้นตอนต่อจากนั้นเป็นยังไงก็เป็นเรื่องของอำนาจหน้าที่ของพนักงานสอบสวน มีก้าวล่วงครับมีก้าวล่วงตรงนั้นเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้วแต่ท่านจะไปดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้องอัยการเราภารกิจอยู่ตรงนี้แถลงชัดเจนตรงนี้ครับ
แต่คดีหลักนี้เขายังไม่ได้ประสานมาที่อัยการนนทบุรีใช่ไหมฮะ
ท่านอัยการจังหวัดมีอะไรเพิ่มเติมมีอะไรประสานมาไหมฮะ
การประสานในลักษณะ ในส่วนราชการระหว่างหน่วย ก็จะมีสอบถามมาบ้างนะคะแต่เราไม่ได้ก้าวก่ายในเรื่องสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะคะ แต่ถามว่าการประสานงานการเกี่ยวกับการส่งสำนวนการตรวจรับทั้งหมดเนี่ยทางสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็สำนักงานอัยการจังหวัดเนี่ยเตรียมพร้อมให้ไขข้อข้องใจกับสื่อมวลชนไว้แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เข้าใจว่าทุกท่านอาจจะกังวลแต่ว่าเดี๋ยวรอสำนวนหลักอีกครั้งหนึ่ง